ก็ชื่อชวรินทร์เพริศพิริยะวงศ์ครับ
อื
ใช่แต่
ม
จะมีบางคนอ่านนามสกุลเพริสพิริยะวงศ์ครับ <laughs> โอ้ยอ่านว่าเพริสได้ครับพี่ชายหนึ่งคนครับ
อืมอายุห่างกันไหมครับ
3 ปีเองครับ
3 ปีก็เป็นเพื่อนกันได้
ก็
หรือว่าไม่
เป็นจริงๆจริงๆสนิทกันมากเลยครับสนิทกันแบบว่าคุยได้ทุกเรื่องจริงๆครับ
อ่า น้องชื่อนูนิวพี่ชื่ออะไรฮะ ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีความคล้องจองอะไรกันทั้งสิ้นเลยครับพี่ผมชื่อตีครับ
ทำอะไรโอ
มากๆเลย้
ยไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียวแต่อ้อนเก่งด้วยนะฮะ
ชอบอ้อนครับ
ไม่ชอบอ้อน
<laughs> ใช่ครับ
อ้อนใครเป็นพิเศษไหมฮะ
แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ พยายามเคลียร์ตัวเองครับพยายามคิดว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ <laughs> เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็คงผ่านไปได้ครับแล้วก็เราก็พยายามฮึบพยายามมั่นใจตัวเองว่าเราทำได้ผมมาเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะกลัวว่าตัวเองจะทำออกมาไม่ได้ครับแต่ว่าเราก็พยายาม มั่นใจตัวเองพยายามคิดบวกเข้าไว้ครับว่าเราทำได้แหละ เมื่อก่อนผม
ตัวเล็ก
เฮ้ยเมื่อก่อนตัวใหญ่มากเลยครับ
เราไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับเมื่อก่อนผมตัวใหญ่มากๆเลยครับเพราะเมื่อก่อนทานเยอะแล้วไม่ชอบออกกำลังกายครับจนคุณพ่อต้องบังคับให้ออกกำลังกายจนเริ่มผอมลงผอมลงครับเมื่อก่อนก็จะมีเพื่อนเรียกบ้างไอ้อ้วนไอ้อ้วนครับบาง
เพื่อนๆจะเรียกว่าไง
ทีก็แบบไอ้อ้วน มีบ้างครับ <laughs> มีบ้างแต่บางทีก็เล่นดูเอ็นดูอันนี้ก็ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ทำให้
อืม
ก็ทำให้ผมมั่นใจน้อยลงนะครับแต่ถ้าเรียกน่ารักน่ารักก็ โอเคแต่ก็ไม่ได้โอเคขนาดนั้นครับ
เพื่อน
คิดว่าส่งผลแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจอยู่แล้วแล้วยิ่งมีคนมาล้ออย่างเงี้ยครับยิ่งทำให้เรา
อืม
ไม่โอเคเลยครับ
อืมหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่ประสบอาจจะเป็นคนที่เจอถูกบูลลี่บางคนอาจจะเผลอไป บูลลี่เพื่อนโดยที่บางทีก็นึกว่ามันสนุกแหละในมุมของเราวันนี้ เรามีเสียงที่ดังขึ้นแหละเราอยากจะแชร์ยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
จริงๆสำหรับคนที่ถูก บูลลี่ครับ ก็จริงๆบูลลี่เรื่องรูปร่างหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับจริงๆอยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองครับ อย่างถ้าเรื่องรูปร่างอย่างเงี้ยจริงๆเรา ไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดของใครเลยก็ได้ครับเพราะยังไงก็เป็นตัวเรา
อืม
เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเท่านี้ก็พอแล้วครับ
อืม
เขาจะว่ายังไงก็รับฟังแหละครับแต่ว่าอย่าเก็บไปใส่ใจดีกว่าถ้าเราโดน ล้อหรือโดนว่า บ่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเราจะโอเคหรือเปล่า
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่โอเค แล้วคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะโอเคด้วยเหรอคนอื่นเขาต้องไม่โอเคด้วยกันอยู่แล้วครับระวังคำพูด
อืม อืม
ด้วยครับใช่แล้วก็ถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะแต่เราไม่รู้เลยว่าการที่ไม่ตั้งใจของเรา พอเราพูดออกไปแล้วคนฟังได้ยินแล้ว คนฟังเขาจะ คิดยังไงบ้าง
อืม
เขาจะเก็บไป เครียดเก็บไปคิดอะไรภายหลังหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับ
คนพูดไม่ได้คิดเนาะแต่คนฟังบางทีมันมีแผลไปแล้วอะ
ใช่ครับ
ไปที่โด่งดังมากๆนักแสดงซีรีส์วายเนี่ยเขาก็จะดังกันมาเป็นคู่เนาะเวลาคุณไปไหนเขาก็เรียก zeenunew นะครับมันจะแยกกันไม่ออกเลยอะสำหรับคนที่ชอบละครของคุณชอบซีรีส์ของคุณณวันนี้ซีรีส์มันจบไปแล้วแต่ความฟินความจิ้นมันยังอยู่ทีนี้ในการไปทำงานต่อไปอะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องไปรับบทคู่กับคนอื่นๆเฮ้ยคุณอยากจะสื่อสารอะไรไปกับแฟนๆของคุณทั้งแฟนของนุนิวทั้งแฟนของซีหรือแฟน zeenunew อย่างเงี้ย กับงานต่อๆไปของคุณ
จริงๆคุยกับเฮียตลอดเลยครับว่า เฮียก็พี่ซีครับเฮีย คุยกับเฮียตลอดเลยว่าอย่างตอนนี้คือเราก็หลังจากนี้นิ่งเฮียเสร็จปุ๊บเราก็ทำงานด้วยกันคู่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ครับจะมีเริ่มจะไปเล่นละครหรือว่าเล่นซีรีส์นอกค่ายแล้วครับ
อืม อืม
วันนี้ก็ต้องไปเล่นกับนักแสดงคนอื่นๆก็คุยกับเฮียตลอดครับว่า ก็ การแสดงก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆเล่นกับใครก็เป็นการแสดงครับก็มองว่าเป็นศิลปะเป็นผลงานชิ้นหนึ่งของเราก็อยากจะตั้งใจทำให้เต็มที่กันทั้งคู่อยู่แล้วครับ
อืม
ใช่ครับคิดว่าแล้วก็แฟนคลับคิดว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ เข้าใจครับแล้วก็เขาก็สนับสนุนพวกเราเต็มที่อยู่แล้วครับในทุกๆผลงาน
อืม
จริงๆก็
เอาความรู้สึกจริงๆเลย กลัวไหมที่เขาจะ <coughs> ไม่จิ้นไม่อินและกลัวไหมที่ผลงานเรามันจะไม่ดังเท่ากับ เรื่องก่อนหน้านี้
ก็กลัวครับเราแค่ กลัวเขาหายไปจากเรา กลัวเขาหายไปจากเรา กลัวเขา
อืม
ไม่อยู่กับเราต่อครับจริงๆเรา มีแฟนคลับอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะอยู่กับเขาไปได้ให้นานที่สุดครับแต่ก็ถ้าจริงๆเราก็อยากให้เขาสนับสนุนทุกผลงานของเราแหละครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะทำ ออกมาทุกชิ้นอยู่แล้วครับอย่างนี้
อืม กลัว